รวมรถเก๋งสำนักงานใหญ่มีคันไหนบ้างไปดูกันเลย คันนี้นะคะเป็นเก๋ง Mazda สองนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาจัดไปเลยนะคะ ต่อมา Toyota Yaris ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สามแสน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาจัดไปเลยนะคะ กระจังหน้าก็สวยๆนะคะ ไฟตาคู่หน้าเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้า หรือว่าจะเป็น Suzuki Ciaz สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยเป็นแม็กเวลห้าก้านนะคะ ไฟตาคู่หน้าก็จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ สวยมากลูกค้า ใหม่กริบ หรือว่าจะเป็นมิตซูปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทนะคะ รีบๆมาจัดเลยนะคะ เป็นสีเทาแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ แม็กแท้ค่ะลูกค้า นี่สวยมาก หรือว่าจะเป็นแบรนด์ยอดฮิตนะคะ Honda Jazz นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเงาวิบวับเลย ต่อมานะคะเป็น Mazda สอง นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้านี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กก็เป็นแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ แม็กแท้จากศูนย์ แม็กอัลลอยสีดำนะคะ สวยมาก ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ มีส่วนลดให้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอย่าลืมทักแชทเพจกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ